ครับ สบายดี สวัสดีพี่น้อง คนที่มักยิงหนังสติ๊กหรือหมากกระทุน เนี่ย หนังสติ๊กเวียดนาม ยางผีเสื้อ มื้อนี้สำหรับมือใหม่หัดยิงบัตเตอร์ฟลาย มายิงพร้อมกันพี่น้อง ข้อยกะมือใหม่คือกันพี่น้อง มา เดี๋ยวมาฝึกยิงบัตเตอร์ฟลายด้วยกัน ระยะ 23 เมตร มื้อนั้นยิงอันท่า 180 องศา 20 เมตร คือระยะสิเข้ามากองทรายนิดนึง มื้อนี้เพิ่มออกไปอีก 3 เมตร นี่จากระยะที่นั่ง 3 เมตร รวมแล้ว 23 เมตร จะมายิงท่าบัตเตอร์ฟลาย ฟูลบัตเตอร์ฟลาย ยิงอย่างยาวพี่น้อง ฟูลบัตเตอร์ฟลายยิงท่านี้ ฟูลบัตเตอร์ฟลายจะยิงท่านี้เนาะ เดี๋ยวเรามายิงพร้อมกันพี่น้อง สำหรับมือใหม่เนาะ มือใหม่มาหัดไปพร้อมๆ กันพี่น้อง สำหรับเพิ่นผู้ที่เก่งแล้วก็ขอคำชี้แนะเนาะ สำหรับเฮากะมือใหม่กะมาทดสอบลองกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าเพิ่งเล่นมาบ่ทันฮอดปีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมายิงระยะ 23 เมตร กับลูกเหล็ก 8 มิล กระสุน 15 นัด มื้อนี้จะมาลองยิงเบิ่งว่ากระป๋องกาแฟนั้นมันจะโดนหรือบ่โดน อ่ะ เดี๋ยวมายิงพร้อมกันเลยเนาะ ยิง 15 นัดทั้งหมดพี่น้อง ลงต่ำ คือเฮาได้ระยะกว้างๆ จั่งซี้ เฮายิงถนัดดีพี่น้อง ยิงแบบบ่ต้องห่วงว่ากระสุนเฮาสิไปไส เพราะว่าทางพุ้นก็บ่มีคน และทางนี้ก็กว้าง เฮาสามารถไปยิงในที่กว้างๆ จั่งซี้ได้พี่น้อง เสียดไปเสียดมาอยู่ แต่ก็บ่โดน ป๋องกาแฟบักใหญ่ก็บ่โดนนะ ถ้าโดนมันสิปวดเลย ข้ามไปนิด ยังบ่ตับอยู่ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วหนึ่งนัด 15 นัดจะโดนนัดเดียวนี่บ่ ระยะความไกล 23 เมตรพี่น้อง บ่แม่นใกล้ๆ เสียด โดนอีก จะโดนถากๆ บ่เต็มๆ ครบ 15 นัด โดนถากๆ ไปสองนัด เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกลุ่มกระสุนพี่น้อง ไปเบิ่งกลุ่มกระสุนกัน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกลุ่มกระสุนที่ยิงนะ กลุ่มกระสุนกะบ่ได้ห่างจากกระป๋องไกลพอปานใด แต่ว่ามันบ่โดน รู้สึกว่าโดนถากๆ สอง โอ้ บ่ถากเด้ บ่ถาก เข้าเต็มๆ เลย นี่ นัดนี้เข้าเต็มๆ เลยนี่ อันนัดนี้ก็เข้าเต็มๆ โดนไปสามนัดพุ้นตัวนี้ นัดนี้ก็เต็มๆ นี่ เต็มๆ นัดนี้ก็เต็มๆ ทะลุเลย นี่ นัดนี้ก็เข้าเสียดๆ ข้างทะลุเลยนี่ เออ เข้าท่าเว้ย แต่กระป๋องกาแฟนี่บ่แม่นกระป๋องเก่าที่ยิงมื้อนั้นเด้อ ยิงกระป๋องใหม่อีก เปลี่ยนกระป๋อง กระป๋องมื้อนั้นมันสิยิงถากๆ ตูดๆ สักนิดนึงเนาะ แต่อันนี้กระป๋องใหม่ กระป๋องใหม่ กินเซาหว่างหั่นนี่ กินเซาแล้วก็เอามาห้อยแขวน สรุปแล้วเข้าสามนัดเนาะ เพราะว่าเฮา มันอยู่ไกล เฮาแนมบ่เห็นเนาะว่ามันโดนบ่โดน เข้าเต็มๆ เลยนี่ เข้านี่ทะลุ นี่ก็ทะลุออกมา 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 สรุปแล้วโดนไปสามนัดเต็มๆ บ่ถากเลยล่ะ เต็มๆ กะโอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งเบิดกระสุน 15 นัดกะได้ไปสาม พลาดไป 12 โดนไปสาม ระยะ 23 เมตร ก็ได้แค่สามแต้มพี่น้อง <laughs> 23 เมตรก็ได้แค่สามแต้ม อ่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าแม่นอยู่ เริ่มแม่นขึ้นพี่น้อง ระยะ 23 เมตร ยิงบัตเตอร์ฟลายนี่กะบ่แม่นของง่ายเด้พี่น้อง ถ้ายิงระยะใกล้ๆ ประมาณ 10 เมตร 10 เมตร 15 เมตรนี่กะเปอร์เซ็นต์โดนอาจจะหลายกว่านี้อยู่ อันนี้เพิ่มออกมาอีกตั้ง 23 เมตรเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะยิงให้ไกลกว่านี้ ถ้าได้ที่จะฝึกไกลกว่านี้อีกพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะสิได้ปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากขอบบุญขอบคุณผู้ติดตามและกะรับเบิ่งรับชม ผู้ที่ฝึกยิงหนังสติ๊กเวียดนาม คือว่าหนังสติ๊กเวียดนามนี่เฮาสามารถพกพาติดโตได้สบาย เพราะว่ามันเป็นของเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ถ้าง่ามเป็นง่ามไม้ที่เฮาเฮ็ดมาเองน่ะก็มันใหญ่อีเลิศเถิกถาก อันนี้ง่ามของเวียดนามมันสิน้อย มันเป็นง่ามของสแตนเลส มันพกพาได้ง่ายพี่น้อง เล่นได้พี่น้อง แต่ว่ามีการค่าใช้จ่ายหนักแหน่สักนิดนึงเนาะ กะบ่เป็นหยังสำหรับคนมักเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งกระสุนที่เฮายิงมานี่ 14 15 นัดนี่สิเก็บได้อีกจักนัดเนาะ ส่วนกระสุนมันทะลุเข้านี่ แต่มีผ้ารองอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไปเก็บกระสุนกันบัด กระสุนนี่บ่าวต๊ะยิงนี่ทะลุมานี่มันสิชนกับผ้า บ่าวต๊ะจะมีเสื่อตัวหนึ่งมาฮองหลังกระสุนเนาะ เดี๋ยวมานำเก็บกระสุนเบิ่งว่ามื้อนี้สิเก็บได้จักนัด 15 นัด สิเก็บได้จักนัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 โอ้ ถือว่าบ่เปลืองกระสุนพี่น้อง สามารถเก็บไปยิงมื้ออื่นได้อีกคือเก่า นี่ เฮามีกล่องโฟมจังซี่ เฮาเอาเสื่อฮองหลังไว้เนาะ มันยิงมามันจะโดนเสื่อ มันจะบ่ทะลุ บ่ทะลุ ยิงมาโดนเสื่อนี่ก็อยู่เลยนี่ ทะลุ กระปงกระป๋องทะลุหมดละ ระยะ 20 กว่าเมตรทะลุ 50-60 เมตรก็ทะลุเด้อกระป๋อง เห็นส่ำนี้บ่เนาะ นัดที่ 14 มันกระเด็นไปทางพุ้น เดี๋ยวไปไล่เก็บเอาคือเก่า แต่ลูกที่ 15 เม็ดที่ 15 อาจจะบ่เห็น อาจจะเฉียดขึ้นข้างบน หรือว่าไปทางใดบ่ฮู้เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปพบพ้อกันคลิปต่อไป